สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะพาทุกท่านมาพบกับงานวิจัยครับของ Anthocyanin สูตรเฉพาะที่มีชื่อว่าไซยานิดินและเดลฟินิดินครับ ซึ่ง Anthocyanin นั้นจะพบได้ในผักและผลไม้สีม่วงครับไม่ว่าจะเป็น blackcurrant black rice หรือข้าวสีนิลครับพลัมกะหล่ำม่วงบลูเบอรี่เอลเดอร์เบอรี่องุ่นม่วงแครอทม่วงบิลเบอรี่และผักผลไม้สีแดงบางชนิดอย่างเช่นแครนเบอรี่สตรอเบอรี่หรือทับทิมนั่นเองครับ แต่จากการศึกษาเกี่ยวกับ Anthocyanin ครับพบว่า Anthocyanin ส่วนใหญ่นั้นจะให้ฤทธิ์หลักๆคือการต้านอนุมูลอิสระแต่ Anthocyanin สูตรเฉพาะบางชนิดจะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าเพียงแค่ต้านอนุมูลอิสระครับคือนอกจากจะต้านอนุมูลอิสระได้แล้วยังช่วยส่งเสริมสุขภาพทางเดินอาหารลดความเสี่ยงการอักเสบส่งเสริมการเผาผลาญพื้นฐานของร่างกายและส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการสารอาหารภายในหลอดเลือดอีกด้วยครับ และจากการวิจัยพบว่าครับ Anthocyanin ที่มีชื่อว่าไซยานิดินและเดลฟินิดินนั้นจะมีประสิทธิภาพในการดูดซึมและประสิทธิภาพต่อสุขภาพที่สูงกว่า Anthocyanin ชนิดอื่นๆดูได้จากกราฟนี้เลยครับว่ากราฟการดูดซึมและประสิทธิภาพของไซยานิดินและเดลฟินิดินนั้นจะสูงกว่า Anthocyanin ชนิดอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ซึ่งพืชทั้ง3นี้ครับเป็นพืชที่ให้ Anthocyanin ชนิดที่ชื่อว่าไซยานิดินและเดลฟินิดินสูงกว่าพืชสีม่วงอื่นๆครับซึ่ง3พืชนั้นได้แก่ blackcurrant bilberry และ black rice หรือข้าวสีนิลนั่นเองครับ นั่นจึงเป็นที่มาครับของ Anthocyanin สูตรเฉพาะที่มีชื่อว่าไซยานิดินและเดลฟินิดินที่จะต้องได้จากสมุนไพรสายพันธุ์เฉพาะคือ blackcurrant bilberry และ black rice หรือข้าวสีนิลครับหลังจากนั้นครับต้องผ่านกระบวนการสกัดที่เฉพาะไม่ใช่แค่เพียงตำๆคั้นๆต้มๆบดๆแต่ต้องเป็นการสกัดที่เฉพาะจึงจะดึงสารสำคัญเฉพาะที่มีชื่อว่าไซยานิดินและเดลฟินิดินออกมาจาก black rice blackcurrant และ bilberry ได้ครับมาดูกันที่งานวิจัยแรกเลยครับกับงานวิจัยของ Anthocyanin สูตรเฉพาะไซยานิดินและเดลฟินิดินกับสุขภาพของสมดุลแบคทีเรียที่ดีและไม่ดีในลำไส้ครับรูปวงกลมด้านซ้ายมือครับคือรูปของแบคทีเรียที่ ก่อนจะรับประทาน Anthocyanin สูตรเฉพาะครับจะเห็นเลยว่ามีแบคทีเรียตัวร้ายสีฟ้าค่อนข้างเยอะแต่แบคทีเรียตัวดีสีเขียวค่อนข้างน้อยครับแต่รูปด้านขวามือครับคือกลุ่มคนที่ได้รับประทาน Anthocyanin สูตรเฉพาะไซยานิดินและเดลฟินิดินแล้วจะมีปริมาณของแบคทีเรียตัวดีหรือแบคทีเรียสีเขียวนั้นมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและแบคทีเรียสีฟ้าตัวร้ายนั้นลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดครับเห็นได้เลยว่า Anthocyanin สูตรเฉพาะไซยานิดินและเดลฟินิดินช่วยส่งเสริมสมดุลของแบคทีเรียที่ดีและไม่ดีในลำไส้ครับ มาต่อกันที่งานวิจัยต่อมาครับกับเรื่องของการเผาผลาญพื้นฐานภายในร่างกายหรือเรื่องของการจัดการกับน้ำตาลนั่นเองครับจากกลุ่มนี้จะเห็นได้เลยว่าแบ่งคนเป็น2กลุ่มครับกลุ่มสีดำไม่ได้รับประทาน Anthocyanin กลุ่มสีม่วงได้รับประทาน Anthocyanin สูตรเฉพาะไซยานิดินเดลฟินิดินจะเห็นได้เลยว่าระดับน้ำตาลสะสม HbA1c ของกลุ่มที่ได้รับประทาน Anthocyanin สูตรเฉพาะนั้นจะมีระดับน้ำตาลสะสม HbA1c ต่ำกว่ากลุ่มสีดำที่ไม่ได้รับประทาน Anthocyanin อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ต่อมาเป็นเรื่องของประสิทธิภาพการจัดการสารอาหารในหลอดเลือดกันบ้างครับกราฟด้านบนครับให้ทุกท่านเห็นก่อนเลยว่าเส้นสีม่วงคือกลุ่มคนที่ได้รับประทานแอนโทไซยานินนั้นจะมีระดับของระดับน้ำตาลที่ลดลงต่ำกว่ากลุ่มสีดำที่ไม่ได้รับประทานแอนโทไซยานินอย่างเห็นได้ชัดครับและเมื่อน้ำตาลถูกดึงไปใช้ประโยชน์ในร่างกายน้ำตาลตกค้างในเลือดน้อยลงครับทำให้สารพิษที่เรียกว่า endotoxin ก็ตกค้างในเลือดน้อยลงเช่นกันครับเห็นได้เลยจากกลุ่มสีม่วงที่รับประทานแอนโทไซยานินจะมีสารพิษในเลือด endotoxin ต่ำกว่ากลุ่มสีดำที่ไม่ได้รับประทานแอนโทไซยานินอย่างเห็นได้ชัดครับ สุดท้ายเลยคือมาดูที่อวัยวะอย่างตับกันบ้างนะครับในงานวิจัยนี้ครับจะแบ่งคนออกเป็น 3 กลุ่มครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่ม C กลุ่ม Control ครับกลุ่มของคนที่มีตับปกติดีครับกลุ่มที่ 2 คือกลุ่ม HF หรือกลุ่ม High Fat ครับกลุ่มคนที่ได้กินไขมันสูงครับจะเห็นเลยว่าเซลล์ตับของเขาจะไม่ใช่สีม่วงเฉยๆแต่จะมีสีขาวคือสีของไขมันพอกตับในปริมาณที่ค่อนข้างสูงครับซึ่งหากปล่อยให้ไขมันพอกตับไปนานๆจะเกิดความเสี่ยงต่อการที่ตับอักเสบครับแต่เราได้นำคนกลุ่มนี้ครับกลุ่ม HF หรือ High Fat นี้รับประทานแอนโทไซยานินสูตรเฉพาะครับทำให้เป็นกลุ่ม HFA คือกิน High Fat แต่ได้กินแอนโทไซยานินสูตรเฉพาะด้วยจะเห็นเลยว่าไขมันสีขาวที่พอกตับนั้นลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดครับจะเห็นได้เลยว่ากลุ่มสีด้านขวาสุดนะครับที่ได้รับประทานแอนโทไซยานินนั้นจะมีลักษณะของเซลล์ตับที่ดีเหมือนกับกลุ่มคนที่มีเซลล์ตับปกติด้านซ้ายมือสุดเลยครับนี่คือประสิทธิภาพของแอนโทไซยานินในการจัดการกับไขมันที่อยู่ที่ตับนั่นเองครับ และนี่คืองานวิจัยของแอนโทไซยานินสูตรเฉพาะครับไซยานิดินและเดลฟินิดินเลือกรับประทานแอนโทไซยานินต้องสูตรเฉพาะไซยานิดินและเดลฟินิดินครับ